สนับสนุนโดย ยุคนี้ต้อง True 5G เครือข่ายอันดับ1 5 ปีซ้อนจาก nPerf ไม่ว่าที่ไหนยังไงก็มีเพื่อน วันเพื่อนมีได้ทุกวัน เพื่อรากฐานสังคมไทยที่ยั่งยืน ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม Powering the future Empowering the people.
นี่คือชั้น7
ชั้น7
อยากถามพี่ว่าทำไมถึงต้องเป็นชั้น7เป็นเพราะมีนางฟ้าหรือเปล่าแล้วก็เลยแบบเป็น
มันเหมือนเป็นชั้นที่ทุกคนมาเจอกันหรืออะไรอย่างงี้ไหม
อ๋อคือที่จริงอะค่ะตึกนี้ก็คือเป็นตึกบริษัทเป็นตึกออฟฟิศค่ะแต่ก่อนก็คือทุกคนก็จะอยู่รวมกันทั้งหมดสี่ครอบครัวแล้วก็อากงอาม่าทั้งหมด22 คน
22 คน
ตึกนี้ก็คือเหมือนว่าแต่ก่อนอยู่ด้วยกันเลยแล้วก็เวลาลงมาทำงานก็คือลง
ก็คือลงลิฟต์มาทำงานได้เลย
ออฟฟิศเลยแต่
แล้วพอทำงานเสร็จก็คือลิฟต์กลับขึ้นบ้าน
แต่ตอนนี้เหลือแค่ออฟฟิศแล้ว
นี่แต่ตรงเนี้ยเขาบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยตรงเนี้ยเป็นห้องนอน
แต่ก่อนห้องตรงเนี้ยค่ะที่ทุกคนเห็นจะเป็นห้องของคุณอา
ใช่
คุณอากับเหล่ามาก็คือแม่ของอากงค่ะตรงเนี้ยจะแยกออกเป็นสองห้องแล้วก็จะมีทางเดินตรงกลางใช่แล้วก็จะเป็นแยกตอนนี้ก็คือทุบรวม
อ๋อ เดี๋ยว
สวัสดีครับสวัสดีครับ แขกรับเชิญ
แล้ว
ล่าสุดพี่ชอบ
เดี๋ยวคือทุกอย่างอะดูเข้ากันหมดทำไมต้องมีไมค์ตรงนี้ งงทำไมต้องมีไมค์
โอ้ก็คือชั้นเนี้ยแต่ก่อนตรงนี้เป็นห้องนอนเลยแล้วตรงนี้แต่ว่านี่เป็นห้องกินข้าวหรือเปล่า
ห้องกินข้าวเดิมอยู่
อ๋อ
อันนี้คือโต๊ะเดิมตั้งคือบ้านหลังเนี้ยค่ะคือตั้งแต่อ๋อมเกิดก็คืออ๋อมเกิดแล้วอ๋อมก็อยู่มาบ้านหลังนี้18 ปีก่อนที่จะย้ายไปอีกตึกหนึ่งค่ะตรงนี้ก็คือเป็นโต๊ะเดิมที่กินข้าว
ใช่อันนี้โต๊ะอันเก่า
จำได้ก็คือโต๊ะนี้จะเป็นโต๊ะที่ผู้ใหญ่จะทานข้าวกัน
ไม่แล้วตอนเด็กๆเรานั่งตรงนี้
เรานั่งตรงกลาง
ผู้ใหญ่จะหมุนแล้วก็จะสนุก
สนุกมากเลยก็เป็นของเล่น
ตอน
ตอน
นี้ตอนนี้ก็เป็นที่ให้กับอมรสนุกตรงนี้
1 ขวบอย่างนี้ ใช่ อมรสนุกได้คนเดียวแล้วตอนนี้นะคะ
บ้านนี้รวมกันหลายครอบครัวไม่เท่าไหร่แต่อยากถามเจาะลงไปว่าพวกเราอ่ะ ห้องนอนของเราอยู่ตรงไหนกันบ้างห้องไหนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
พี่แนะนำว่าอย่าบอก
นี่ เราตัดความหวังให้ขนาด
แนะนำว่าอย่าไปบอกว่าเรานอนตรงไหนเลยอย่าไปบอกให้เราบอกที่ที่ทุกวันนี้เราไม่ได้นอนแล้วบอกได้
ผมดูโรคจิตขนาดนั้นเลยเหรอ ขอดูห้องนอนอยากดูห้องนอนมาก่อนอยากดูห้องนอน
ห้องนอนอยู่ขึ้นไปข้างบน
ขออนุญาตขึ้นไปได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ
ให้ขึ้นไปได้
โถแค่ห้องนอนใครจะตื่นเต้น
ความเห็นด้วยความได้เกิด
ไม่อยากเห็นเลยเร็วๆเชิญเลยครับทุกคนมาเที่ยวบ้านผมเลย
พอแล้วนี่ขึ้นมาตรงนี้มาฝากเนื้อฝากตัวก่อนเลย
สวัสดีครับแจ็คไรเดอร์นะครับผม ครับ
นี่มันอากงเขาไปอยู่ขวามือสุด
นี่เหรอ บ้าหนุ่มขนาดนี้พี่ชายใหญ่
แล้วห้องนอนของสี่สาวอยู่มุมไหนคะ
ไม่ถ่าย
พี่เอางี้แจ็คลองใช้ความสามารถพิเศษของเราเอาค่อยๆดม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 
เดี๋ยว นั่นหน้าที่หมอ
หน้าที่มอน
เดี๋ยวถ้าเกิดทายถูกคุณผู้ชมจะเริ่มสงสัยแล้วนะ
เอางี้เดี๋ยวให้สี่สาวพาไปดูดีกว่า
ได้เลยค่ะ
ไปสิ
นี้เลยทางนี้ทางนี้ ห้องนอนค่ะ
แต่ปัจจุบันตอนนี้เห็นว่าเป็น meeting
เป็นห้องประชุม ก็คือที่นี่ไม่ใช่แบบเป็นทุกอย่างเรียกว่าเป็นทุกอย่างของครอบครัวสี่พี่น้องดีกว่าก็คือห้องนี้ห้องน้ำห้องนอนห้องทำงานทุกอย่างก็คือจะรวมอยู่
ห้องนั่งเล่นอะไรอย่างเงี้ย
ห้องนั่งก็คือใช่
คือเราอ่ะเป็นลูกคนจีนเนี่ยเราจะบอกว่าเวลาเขาอยู่กันรวมกันเป็นกงสีเขาจะแบบนี้คือพอขึ้นมาเสร็จอ่ะเขาจะเป็นเหมือนประตูเป็นห้องแต่จริงๆมันคือครอบครัวใครครอบครัวมันจริงจะเป็นแบบนี้เขาก็แบ่งไปเลยโซ่เด็กอยู่ฝั่งนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบ่งกันไปดังนั้นป้านี่ก็ถือว่าเป็นคนโตเป็นตัวเฮีย เอาห้องตัวเฮีย
เชิญครับเชิญครับห้องตัวเฮียเลย
ห้องตัวเฮียค่ะ
ว้ายว้ายเดี๋ยวปื้มเอาจริงปื้มไม่คิดว่าตัวเองจะมีโอกาสดีขนาดนี้ไม่เคยมีใครมาห้องครอบครัว
แต่ก่อนจริงๆตรงนี้ก็จะเป็นเตียงค่ะฝั่งนี้มุมนี้เป็นเตียงแล้วพวกเราก็จะนอนแบบรอบๆอ่ะรอบๆตรงนี้
รอบๆคุณพ่อ
4 คนรวมแม่ก็เป็น5 คน5 สาวคุณพ่อจะนอนบนเตียง
เป็นคนเดียวที่นอนบนเตียงค่ะ
ใช่นี่ค่ะหัวเตียงคือ
หัวเตียงฝั่งนี้
อ๋อนี่ไงร่องรอยเก่ายังอยู่
อันนี้คือหัวเตียงค่ะแล้วก็เอิญจะนอนตรงนี้ฝั่งซ้ายของพ่อแม่จะอยู่ตรง แบบเยื้องๆแล้วอ๋อมจะอยู่ตรงปลายเท้า
อ๋อเหรอ
และพี่ออมกับเอวาจะอยู่ตรงนั้นฝั่ง
เอานะบอกตรงนะเทปเนี้ยคุณผู้ชมต้องจินตนาการสูงส่งเพราะว่ามันเป็นการบรรยายแบบที่ทุกอย่างคุณผู้ชมต้องคิดภาพตามเองอะ อยู่ตรงนี้18 ปีเลยเหรอ
ใช่ แต่
พี่อ๋อมกลัวผีมาก
ทุกวันนี้อ๋อมยังมากับแม่อยู่นะอ๋อมกับเอิญยังมากับแม่อยู่เอิญก็นอนพื้นอยู่เหมือนเดิม
เหรอ คือมันติดเหรอหรือ
มีห้องตัวเองก็ไม่นอน
มีห้องตัวเองแต่ว่าอ๋อมเป็นคนกลัวผีก็คือแต่เกิดมาไม่เคยนอนคนเดียวเลย
ก็คือ
ความลับที่ไม่เคยบอกใคร
จริงๆเป็นห้องที่ต้องให้พ่อกับแม่อยู่ด้วยกันค่ะแต่กลายเป็นพี่อ๋อมกับเอิญมาอยู่แทนแล้วพ่อก็ต้องไปนอนห้องพี่อ๋อม
ใช่ก็พ่อไปนอนห้องอ๋อม
สรุปพ่อถูกอับไปใช่ เคยถามป้าไหมว่าป้าเต็มใจหรือเปล่า
ไม่เคยเลยค่ะ
ที่พอไปบอกว่านอนคนเดียวไม่ได้หนุ่มๆนี่แบบหูอย่างนี้แล้วนะปุ๊บปุ๊บปุ๊บเนี่ยแบบว่า
โอเค
นอนด้วยกันตั้งแต่เด็กจนโตขนาดนี้แสดงว่าต้องสนิทกันมากสี่คน
สนิทค่ะสนิทกันมาก
ไม่เชื่อไม่เชื่อจนกว่าจะได้ทดสอบ ผมมีบททดสอบแล้วจะดูว่าทั้ง4คนเนี่ยสนิทกันแค่ไหน ใครเรียนเก่งสุด ใครใช้เงินเก่งสุดใครขี้เหนียวสุด ใครกินเก่งสุดใคร ขี้แงที่สุด